ของโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 37 ค่ะ
ค่ะเพลงทันสมัยมากเลยนะคะ เลิกคุยทั้งอำเภอให้เธอคนเดียวเลยนะคะเมื่อกี้นะคะ
ค่ะสำหรับผู้อำนวยการโรงเรียนนะคะผู้อำนวยการศักดิ์ชัยสุวรรณคตนะคะผู้อำนวยการโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 37 ค่ะ เพลงนี้นี่กำลัง ค่ะและตามมาด้วยนะคะตราสัญลักษณ์ของโรงเรียนนะคะโดยนางสาวณัฐธิดาบุญที่สุดนะคะ ป้ายโรงเรียนค่ะนางสาวเมธินีหินลาดและนางสาวปทุมมาศหาดสว่างค่ะ และตามมาด้วยขบวนของประชากรค่ะนางสาวปารณีแก้วปิ่นนางสาวอัจยาบุญที่สุดนางสาว นางสาวเบญจวรรณสายทะเลและเด็กหญิงจารวีสุดตันค่ะ ผู้ถือธงโรงเรียนนะคะนายวุฒิชัยจงรัก ขนาบธงเด็กหญิงกันติชาปัดทุมและเด็กหญิงจิราพรทองยอดค่ะ และตามมาด้วยนะคะพระบรมฉายาลักษณ์นะคะของ รัชกาลที่ 10นะคะเด็กชายอภิรักษ์เพชรฉวางค่ะ และตามมาด้วยพุ่มเงินพุ่มทองนะคะพานดอกไม้ นะคะธงชาตินะคะขบวนของธงชาติ นะคะขบวนแฟนตาซีนะคะการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมค่ะ ค่ะและปิดท้ายด้วยขบวนของนักกีฬานะคะขอเสียงปรบมือให้กับขบวนพาเหรดจากโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 37 ค่ะ
ค่ะแล้วก็ตามมาติดๆนะคะกับขบวนต่อไปค่ะขอเสียง